อย่าว่าลูกเราสิ
เออเธออาบน้ำให้ลูกไหมเนี่ยทำไมลูกเธอตัวดำมอมแมมอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้อาบพอดีค่ะ
ทำไมไม่อาบล่ะคะ
ก็วันนี้วันเป็นวันหยุดแห่งชาติของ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 ลูกอ่ะ ก็วันนี้มันวันจนจุดจี
วันหยุด <chuckles> วันหยุดแห่งชาติของลูกลูกก็เลยไม่อาบน้ำทำไมทำไมลูกตัวดำอย่างนี้ลูกไปทำอะไรมา
ลูกเขาไปเล่นดินมาค่ะ
ไปเล่นดินมา
เล่นดินมาแม่ก็ปวดหัวเลยแม่กีฬาเกะปวดหัวมากมาก
ปวดหัวลูกไปเล่นดินมาแล้วยังไงแล้วลูกเขามานอนหลับอยู่เงี้ยเหรอ
นอนหลับอยู่เขาหนาวแล้วเนี่ย
อ้าวห่มผ้าห่มผ้า
เออ
เออเธอก็ไม่อาบน้ำให้ลูกเลยนะ อ๋อเจ้า
อะไร
อืม ลูกเธอไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ไม่สบายค่ะพอดีมันเขาก็จง อบอุ่น
อ่า
ตัวร่างกายของเขาเลยค่ะ
อื ม
ลูกเขาไม่สบายสิวันนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนกับลูกด้วยเขาก็เก็บไข่มาสองฟองเลยค่ะไข่อยู่นี่มีน้ำตาลมีแดงมีแดงอีกค่ะ
อืมลูกจะกินข้าวหรือยังล่ะลูกเธอนอนแล้วอะ
อ๋อพอดีลูกเขาไม่หิวข้าวเขากินข้าวจากที่โรงเรียนมาแล้ว
อ๋อเหรอลูกเธอชื่ออะไรจ๊ะ
อ่าชื่อว่า ชื่อว่ากีฬาเกะค่ะ ชื่อชื่อเต็มเหมือนเหมือนลูกเราเลยค่ะ
เราชื่อกาลเกตนะลูกเธอชื่อกาลเกตเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออเจ้าค่ะ
อ๋อเธอชื่ออ๋อเจ้า
เอาลูกได้เวลาเก็บไข่เลยลูก
อ๋อ แล้วลูกไปเก็บไข่มาจากไหนอ่ะ
เก็บไข่มันจุ่มหมูนะคะเพราะมันหมดมันพอดีเลยค่ะ
<chuckles> ลูกเธอดำมากเลยนะลูกเธอมอมแมมมากเลยเธอจะปลุกลูก
อย่าว่า
ปลุกลูกเธอมาอาบน้ำเลย เช็ด
ไม่
เช็ดตัวให้ลูกเธอเลยลูกเธอตัวดำปี๋ๆเลย อ่าแล้วเธอไม่นอนกอดลูกแล้วเธอไม่จุ๊บแก้มลูกเธอเหรอ
โอ้ยลูกเขาสกปรก
<chuckles> ลูกสกปรกไม่กล้าจุ๊บแก้มลูกเหรอ เออเธอก็เป็นคนอย่างนี้นะ ทำอะไรอะแอบแอบซุกซ่อนอะไรอะ
โอ้ย แกจะเก็บไข่ให้น้อง ให้กีฬาแก่อยู่
อ๋อไอ้การะเกด อืม แล้วยังไงต่ออ่าลูกเสร็จหรือยัง ลูกห่มผ้าลูกจะได้นอนไหมเนี่ยห่มอยู่นั่นแหละห่มทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยห่มทั้งคืน ห่มทั้งคืนอ่ะอ่านอนก่อนลูกเออเอานอนทับหัวลูกลูกจะนอนหายใจออกไหมล่ะ <chuckles>
พอดีพอดี
<chuckles>
ลูกเขาแย่งหมอนอ่ะ
เออ นอนหมอนก็จะไม่ได้ไปนอนทับหัวลูกแล้วหัวลูกหัวแบนหมดแล้ว
ลูกแม่ขอโทษแม่แต่แต่
<chuckles>
ความทีนั้นที่ที่ลูกไม่ไม่บาดเจ็บ
อืม ลูกบาดเจ็บอะ ไม่เห็นลูกเธอจะหลับตาเลย ลูกเธอหลับไหมเนี่ย
เอาก็ลูกก็ลูกฉัน ไม่สบายเขาก็ต้องลืมตาอยู่แล้วสิ
<chuckles> ตกลงนอนแบบ แบบลืมตาเหรอ นอนยังไม่หลับใช่ไหม ลูกยังนอนไม่หลับใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราลูกหลับก่อนถ้าหลับ แม่ก็จะหลับแม่กีฬาเก็บ
อ๋อ อ๋อ โอเค <chuckles> นอนนับหลับปู๊ดปู๊ด <chuckles>
หลับพูดพูด
หลับปู๊ดปู๊ด
คือแบบว่า มันสภาพคือลูกเขาไม่อยากเลยค่ะเขาเขาฝากไข่มาด้วยฝากไข่ ให้คนเดียวด้วยนะ
อ๋อ เต้นให้ลูกดูไหมล่ะ ลูกเธอหลับหรือยัง ลูกเธอไม่หลับ อ่ะเต้นเต้นเต้นซ้อมเต้นให้ลูกเธอดูสิ
ลูกมันเดี๋ยวแม่จะทำดิ
เออ เออ ร้องด้วย <chuckles> ทำไมไม่ร้องอ่ะ ร้องด้วยสิ อยู่ดีก็เต้นเฉยเลย ร้องด้วย อ่ะ ร้องด้วย มันมันฟังไม่รู้เรื่อง <chuckles> ร้องด้วยสิ ไม่ร้องเพลงก็จะรู้ไหมนะ อ่ะร้อง แต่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 แอะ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 
ลูก ลูกโตเหรอ
อ้าว ตกลงลูกตื่นเหรอ ไม่เห็นพลิกตัวเลยอ่ะ ทำไมเขานอนนิ่งไง ยังไง
เขาเป็นตัวบา
เขาเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ดูสิ
ว่ายังมีชีวิตอยู่น่ารัก
อ๋อ ยังมีชีวิตอยู่น่ารักอยู่ เออ โอ้ย จุ๊บแก้มเหมือนลูกเธอตัวดำปิดปีเลยนะ <chuckles> โอ้ย เหนื่อยจังเลย
หนูเนี่ยเขาเดินด้วยเขาก็กัดด้วยเขามีฟันแหลมด้วยนะฟันแหลมอ่ะ
เธออาบ เอ้ากัดด้วยเหรอ ลูกเธอเป็นมนุษย์หรือเปล่าเนี่ย
ฟันแหลมด้วยตัวนี้ไม่ใช่หมดเลยนี้เป็นเป็นเป็น ไดโนเสาร์อะไรวะ
อ๋อ เธอมีลูกเป็น
ไดโนเสาร์เลย เป็นสีชมพูเขาก็ต้องนอนตักแม่อยู่เรื่อยอ่ะ
ไม่รู้
นอนตักคนนี้อยู่เรื่อยเรื่อย
ปวดหัวใช่ หัวจะปวดแล้วเธออาบน้ำหรือยังเนี่ย
อาบแล้ว
อาบแล้วเหรอ ดูหัวเธอยุ่งๆ <chuckles> เออ
ลูกแปะแปะแปะ
ฉันแค่นี้ก่อนนะ ฉันเมื่อยแล้ว ฉันเมื่อยคุยกับเธอละ แค่นี้นะบ๊ายบาย
แม่ก็อยู่ไกลเหรอ
<chuckles> บ๊ายบายนะ ฉันบ๊ายบายเธอแล้วนะ ฉันเมื่อย ไปเธอไปนอนกับลูกเธอไป
กีฬาแกะ
กีฬาเกต กาลเกตไม่ใช่กีฬาเกตจ้ะ
<laughs> กาลาเกะ